พอดีน้องมีเรื่องที่ปรึกษาเอื้อย
มีเรื่องปรึกษาเรื่องเครียดหรือเรื่อง
เรื่องบ่เครียด
ดี
ยาก
เรื่องเครียด
โอ้ย
โดย
เพราะว่าตอนนี้เอ้ยถ่ายคลิปอยู่เด้อสบายดีเด้อสะดวกเว่าอยู่บ่
โดยสะดวกอยู่
อ๋อ เรื่องหยังคะน้อง
ลียาเพิ่นเสียวังแปดโมง
ย่า
โดย
ย่าคนไหน
แม่ แม่ผัว
ย่าเพิ่นเสียอยู่อัตตปือ
โดย
ย่านี่คือเป็น แม่ของผัว
ที่แม่ย่าที่ใช้บ่แม่แอนผู้
ย่าของสีไส้นี่บ่
แม่น
ได้เช็ดจังไรบ่นี่
น้องว่าสิขออนุญาตเอื้อยไปส่งสการเพิ่น
อืมเอาก็ชุดได้แต่โตแล้วนี่โต เมื่อช่วงเพิ่นกันเนาะ
แม่น
อดีตย่าเสีย
ไปยากมายากบ่
ฮะ
ยันว่าเอื้อยให้
อย่าเดือยให้
เลย
เอาสิให้เฮ็ดหยังโตเลิกลากับผัวแต่ว่าบ่ได้อันใดกับปู่กับย่ากันชุดได้แต่โตแล้วเนาะ
แม่น
แล้วตัวสิเมื่อจังไดบัดนี้
สิลัดรถโดยสาร
บ่ได้
ก็เล่นไว้แท้รถนี่ อ่ะ โดย กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เบิดสุสุสุคนกายินดีต้อนรับช่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยโดย กะมาพบมาพ่อในมื้อนี้เนาะ พี่พ่อแม่พี่น้องเลยทางสบุญ อ่าทางสองไอ้น้องเนาะ ฮะ โอ้ ป้าป้าป้า เอาอันน่ะเครื่องมาฝากน้องหน่อยเด้อ เบิ่งรถลาให้พี่น้องเลย ฮะ
ว่า
อืม ใช่นี่เต้นโคมใช่บัดนี่ ก็สิไปไล่อยู่บ่บาดนี่
เจ้าบ่เอาไม้มาไว้ใต้นี่ ไหน
ทางไหน โอ้มีก้อนหิน อืมสบายดีปะล่ะ โอ้ น้องมาส่งหาส่งไอ้น้องมานี่ ยังก็มีแต่ขี้ตมมาแข่งขานะ บักล่ะ
จะจะจำได้บ่กินนี่นะจำได้บ่ นี่ย่างข้ามนี่แล้วนี่ เฮ้ย
ไปพูดเรื่องถอยมา
เฮ็ด
มาลุ้นข่อยนะ
เนาะ
เฮ้ย
อีกดึมไป
ไปทางไหนเอ่ยนี่
ไปมานี่พาไปดิเอือน
เอาทางไหนนี่ค่ะพูดโอเปลี่ยนของเขาและบ่
เออ
อืม พ่อประตูคนเข้าวะ
โอ้หมักถั่วแล้วงามแท้นี่
อ๋อหมูทั่วค่อยปลูกทั่วนี่ครับ
ไผปลูกนี่
มาปลูกไว้อืม นี่พี่น้องทางไหน
เออเบิ่งเบิ่งก็
พี่น้องทางไหนโทรมา พี่น้องทางแม่ด้วยพี่น้องทางผัว
นี่คือว่า
อืม
โอ้ เป็นน้องสาว
น้องสาวอ้าวไม่อย่างเด้
เออ
เอาสบายดีน้อง
สบายดี โดย
โอ้ยสบายดี
พอดีน้องมีเรื่องที่ปรึกษาเอื้อย
มีเรื่องปรึกษาเรื่องเครียดหรือเรื่อง
เรื่องบ่เครียด
ดี
ยาก
เรื่องเครียด
โอ้ย
โดย
เพราะว่าตอนนี้เอ้ยถ่ายคลิปอยู่เด้อสบายดีเด้อสะดวกเว่าอยู่บ่
โดยสะดวกอยู่
อ๋อ เรื่องหยังคะน้อง
ลีย่าเพิ่นเสียวังแปดโมง
ย่า
โดย
ย่าคนไหน
แม่ แม่ผัว
ฮะ
โอ้ยะยา
แม่ผัวคนไหน
บ่
คนที่อยู่บ้านนครโคกกันบ่ทางออกกันบ่
ใหญ่ตรงนี้
ปิดซะกล้องปิดกล้องนะ
อะไรก็น้อง ไผก็เสียนะ บ่ค่อยมีสัญญาณเนาะป้าขอมาห่มก่อนป้า
ไป
ได้
นี่ย่าเพิ่นเสียอยู่อัตตปือ
ย่ามันเสียอยู่อัตตปือ
โดย
ย่านี่คือเป็น แม่ของผัว
ที่แม่ย่าที่ใช้บ่แม่แอนผู้
ย่าของสีไส้นี่บ่
แม่น
ได้เช็ดจังไรบัดนี้
น้องว่าขออนุญาตเอื้อยไปส่งสการเพิ่น
อืมเอาก็ชุดได้แต่โตแล้วนี่โต เมื่อช่วงเพิ่นกันเนาะ
แม่น
อดีตย่าเสีย
ไปยากมายากบ่
ฮะ
ยันว่าเอื้อยให้
อย่าเดือยให้
เลย
เอาสิให้เฮ็ดหยังโตเลิกลากับผัวแต่ว่าบ่ได้อันใดกับปู่กับย่ากันชุดได้แต่โตแล้วเนาะ
แม่น
แล้วตัวชิเมื่อจังไรบัดนี้
ที่ลาดรถโดยสาร
บ่ได้น้องสิไปขึ้นไส
ที่นอนแล้วนั่งรถเมล์เมื่อ
อืมแล้วตอนนี้ตัวจะไปเมื่อใดเมื่อนี้
เลยก็ว่าสิเดินทางมานี่
อ๋อ
เห็นป้าเพิ่นโทรมาบอกเพิ่นว่าย่าเสียแล้ววังแปดโมง
อืมอืมอืม
อัตตปือ
อยู่อัตตปือ
มันใกล้เด้
ย่า ผัว แม่ผัวเก่าของย่าของสีไซ
แม่น เอาเอา ให้คำว่าน้องสิลงไปสนุกให้น้องถ่ายอยู่นั่นแหละ
ไปว่าตอนนี้หันตัวออกมาแล้วบ่
ยังอยู่วัด
อืมเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่บ้านน้องบุญทวีนี่ตอนนี้
อยู่โรงเฮ็ดนี่
เรียบร้อยได้แล้ว
อ่ะโอเคฉันเดี๋ยวน้องเงินอยู่เพื่อนถ่าก็ได้เดี๋ยวเอ้ยเราเมื่ออะไรก็เอ้ยกับชีวิตอันเมื่อพร้อมเอ้ยด้วยก็ได้ ก็มาส่งคิวรถอ่ะ โดยโดยโดยโอเคเนาะ ตกใจบด
เนาะมีเรื่องเครียด
มีเรื่องเครียดมันวะ
หัวยิ้มเลย
นี่เรื่องนี้ ก็ได้ทางนี้มีเรื่องเครียดอยู่บ่
ใส่
มาพี่มาพี่มึงรู้หัน ไปทางน้องแต๋วมาขอโทรมาขอญาติจากเมื่อส่งสการญา
แม่น
ญา
เนี่ย
ของสีไซ
<coughs> แม่น
เลิกกับผัวแต่ว่าความมันผูกพันกับปู่กับยายังมีอยู่คนน่ะเลยยังเมื่อทรงสการครั้งสุดท้าย เนาะสบายดีล่ะ
อืม
ที่แต่ว่ามีคนอยู่
เออ
อ่ากินข้าวแล้วบ่
โรบอรี่ออกมา
อะ
เมื่อเขาว่าวาลีเห็น
ปิ้งอันยังกับ
อ่ารู้ว่ามูว่าแล้วว่ามือซื่นว่าเป็นน้ำ
บ่
บ่
ให้เจ้าอยู่กับไผนี่นะฮะ อยู่สองคน ถามทั้งแมว เขาก็เผาไว้ค่ะ เผาไปเลยมา เออ แต่ร่มมาพี่ทำ
เก็บ
เจ้าหน้าเจ้าเจ้าไปเรียนงัวบอกกินนะ
บอกมัน
ไปดินอืม โอ้ยไม่ต้องนั่งเนาะเด็ดต้อง เอามาไว้ข้างๆได้นั่งเข้าได้ปะนี่ แล้ว เข้าได้ ป้านั่งเครื่องปะอ้ายจะได้เงินแข็งมานำปะเละได้นอนหนาแล้วเหี่ยวได้นี่ นั่งอยู่ห่มข้อกับปลาเข่าเต็มเมื่อไร
อืม
แมวมาใช้หำนี่ ฮัลโหล มันหิวเข่าเจ้าจะบอกตัวเข่า อืม พ่อกับแม่ค่ะ
แล้วเมื่ออะไร
แต่เมื่อ เมื่อนี่คือ กลับไปไทยแล้ว
เลย
อ๋อเอามันต้องลงพูดลูกมันเลยอยากลงไปได้นะ
อืม
หากี่หาน อยากลงแมวเนาะ
แม่น
ขึ้น
<coughs> โอ้ลงแล้วก็ขึ้นก็ก็ อืมเราไปไทยแหละไปแต่โลนแหละ
โดย
เอาพระชัยสิพาชุมเจ้าเกี่ยวข้าวนี่
ยังบ่รู้
ยังมู
โดย
เกี่ยวเองนั่นแหละ
เออ เป็นได้แล้วคือไปค่ะ
ตอนที่หนึ่งนะ แม่ยังบ่ได้เมื่อเราเขาแล้วแต่พอเฮานะเมื่อก่อน
อืม พอแล้วเมื่อก่อนแต่บัดนี้แม่ได้เมื่อดัง
โดย
อ๋อ แม่คือไปยืมชุมเจ้าก่อนสะ
พอเขาเป็นไข้แล้วเขาหัวแล้วเมื่อเลย
อืมเราเป็นไข้
อืม
เราได้เมื่อบางพัว
อืม
บัดนี้เราชุมเจ้าได้อยู่สองคน
โดย
อยู่สองคนนี่ฮอดเดือนนะบอก
ก็ยังหัวเลย
ก็ใช่ฮอดเดือนแล้ว อืมแต่ว่ายังเกี่ยวข้าวนี่เราสิกลับมาบ่หรือว่าเราบ่ได้กลับมา
บ่รู้
บ่ฮู้ อยู่สองคน
โดย
นอนอยู่นี่คือเก่า
โดย
ว่าได้เข้าไปนอนน้ำบ่เฒ่าบ่ซั่น อืม ให้เราบ่เฒ่ามานอนนำ แต่แม่ไปนี่แล้วมานอนนำอยู่บ่บ่เฒ่า
บ่
บ่ได้มา แต่ว่า บ่ได้มาเยี่ยมบ่มาดิดน้ำอยู่บ่ มาดิดก็บ่ได้มาเราฮู้อยู่บ่แม่จะไป
บ่รู้
ฮู้แต่เราบ่ได้มา แต่ยากบ่
น้องบ่รู้เขาว่าจะไปหาเรา
เจ้าก็บ่ได้ไป
เลย
อืม แต่ไผสมานอยู่จุเจ้าหา ชื่อเกลือเป็นนัวให้ซะ เขานั่น
บ่ดี
เอาดีชื่อมา สมมุติว่ามันเบิดได้สาม เจ้าสิกินใช้สบัดนี่ผู้ใหญ่บ่มีเนาะอยู่สองคนไอ้น้องงอมๆอยู่
แม่น
เขานำจำปาได้มีกินอยู่บ่
เลย
มีอยู่
เลย
มีอยู่เขาก็ มึงเข้าอยู่บ่ได้
ไป
ก็บอกแท้ตัวจ้ะ
ตัวนี้ ที่ทุกคน
เฮ้ย
ทางหลัง
โอ้ตัวนี้มันเก่าเย็นนะเนี่ยเอาออกซะเดี๋ยวติดเข่าชิ้นนะอันมันตึกหนาวแล้วนี่เอา
หนึ่งในเดียว เลย
แม่น
ออกไป ไปให้ไก่กิน
หนึ่งในเดียวหนึ่งโอ้ย
ตัวนี้บ่
เลย
แทนแทนแทน เออ ใช่ว่ามีคนกินคือยังเดือข่าวได้เดียวเลย
อืม
โอ้โหได้นี่เขานอน
ให้กิน
โอ้เฮาอยากกิน
กินพระจ้ะ
เอาบาด
เบิ่งว่าบ่มีคนกิน
เรียบละ
เขานอนครับ
<laughs> จะนอนนับ
เลย
อืม แม่ยังขอนี่ไป
กินแต่มื้อเช้านี่พอจ้ะ
ทน โอ้ข้าวกินมื้อเช้านี้
เลย
อืม ให้เป็นคนหนึ่งเจ้าด้วยด้วย ผ้า
รู้สึกว่า
สายฟ้าสายลม
เลย
<laughs> เนาะ ชื่อชื่อแท้ชื่ออย่างเกาะ
สภาพ
สายฟ้า ก็ไม่ชื่อสายลมเลยวะมันจะเย็น เราสายฟ้า อืม
มันหยา
เนี่ยอะไร โอ้โหน้องชงชาวกะ ดี ทางเช้าก็บ่ได้เข้ามาแต่โดนๆเนาะตั้งแต่แม่เพิ่นอยู่ตั้งแต่ยังบ่ดำหน้าผมบ่จัก
แม่น
หน้านี่ลำมาด้วยวานละ
หวาน
วานเอา โอ้แต่เรียกหยังเงินที่ก่อไว้นะ
ป้าน้อยปลาเค็ง
ปลาเค็งปลานี่ก็มีอยู่บ่
มี
หลายบ่ บ่หลาย อื
นี่ใส่ก้อยใส่
ม พาไปเบิ่งหน่อยกว่า ไปไปสายฟ้าไป เดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเนาะทอดใช้ได้เฮือนเจ้าล่ะ
ทำเก่า
ยังซ้ำเก่า งบได้แถวบ่ได้มีมาเพิ่มบ่หำ
บ่
อ๋อ
มีหยังใส่ในเฮ็ดหยังอันนี้
อันนี้คือยังนี่ตัวนี้
ไผ นี่
แม่น
มันต้องชอบตะกี้
โอ้หมองตอมันซ้อนตะกี้
ตอนเมืองซ้อน
พอร้านนั่นน่ะเปิดเสียงแมงซ้อนนะบ่หำ
นี่
อ๋อ
คือไม่ใช่เกิบหำ เกิบอยู่เพื่อนพูด แม่นเด้อบอกกินนี่นะ โอ้เข่างามเนาะหวานกันเนาะ
แม่น อืม
อื
บ่ค่อยมีหญ้าเลย
ม น้ำน้ำหมองน้ำก๊อกนี่ก็ ขวบไปเลย
โอ้นี่เด้ มันบ่ออกบ่หั่นน่ะ
มาพี่อ่ะ
น้อยมันบ่ออก
ยังน้อยอยู่เวลาฝนตกแล้วมันจะบืนออก อันนี้ไฟเฮ็ดนี่ก่อนนี่
พอเฮาแล้วพอให้
พอ วางแผนไว้เฮ็ดหยังนี่
บ่ฮู้ น้อยแล้วก่อยเฮา
โอ้เจ้าให้ก่อให้
อืม
ในเรื่องปลา
ก่อก่ออะไรอันเจ้าวางแผนว่าสิซื้อปลามาเลี้ยงสิบ่
อืม
จะมีผ่าตังของผ่านั่นนะผ่ากันแซงเนาะ
กันแน่เนาะ
ปลาเค้กนี่ชื่อเอาบ่ดื้อหาเอาน้ำให้นะ
หาเอานะ
หามาแล้วก็ปล่อย
เลย
ปลาที่ไหนสีคำนี่
ปลาใน
ปลาใน
ไป เอาไว้ลงหาปลากับหมูเฮาได้โยมา
เดี๋ยวสิมาปล่อยไว้
เลย
มันใหญ่เดี๋ยวจะเอาไปขายไว้กิน
เลย วันนี้เอาไว้ในในห้อง
ถือป้าน้ำหนางหงก็เข้าปะ
เจ้าเอาอาหารน่ะมันกินอยู่บ่นี่
เย็นๆปะมาไปทำ
หายเลย
โอ้
เข่างามเนาะ
เออ ว่านก็เข้าคักกันเนาะ
โอ้เย็นแทบอยู่นี่ โอ้
มันสิมานบ่เด้อนี่เนาะ
เริ่มกลมไม่ได้เนาะหำเนาะ
แม่นกลมบ่น่ะ
ทางอยู่นี่เย็นแน่นี่แต่ว่ามันบ่มีอันว่า
มันบางทีเที่ยงเอามาบ่ได้
เย็นว่าบ่ได้แล้วเพราะว่ามีค่าเข่าเลย
เนาะข้าวงามมาเลยบ่เนาะ
ผ้าอะไรก็ให้หน้าเจ้าหาผ้านี่บ่
นี่ ออกนี่ก็ใช้กูว่าออกออกหันออก แม่น
อันหัวแม่นบ่
เลย
ฮอดหัวคือออกมาพี่บ่
แต่เสื้อหมู
อ๋อ
เขาย่าง
อืมอืมอืม มันก็นั่นอยู่ได้เนาะ อืม มาข้อบ่ได้มีว่าปีนี้
เนาะ
บ่มี
เบิดแล้วบ่มันแข็งนะ
ว่าได้มันแค่ไหนสิว่า
นัว
ว่าอะไร
เออ
คุณทวีบ่ได้เห็นแต่โดนเลย อ่ะ
ใหญ่เป็นบ้าวเลยบัดนี้
สักหน่อยก่อนในเป็นบ่าวเลย
ตอนเขาบอกตามาก็เอาไม้ตีดอก
นัว โอ้
แล้วแม่บอกจังไรถามมาได้แม่ตอนแม่ไปนะแล้วบอกจังไรค่ะ
เรา เราได้เงินเราจะมา
ได้เงินเดี๋ยวเราชิมา
อืม
ถ้าเราบ่ได้เงินได้ค่ะ ก็บ่ได้
เราจะมา
บ่ได้มา ได้ข้าวนี่ก็บ่ฮู้ว่าไผสิพาเกี่ยว ถ้าแม่บ่มาเจ้าเฮ็ดจังได
อืม
ยังบ่ฮู้เลยลูกสาวสิมาเกี่ยวนำเด้อ เกี่ยวได้แบ่งกันได้ เลย <laughs> มานเลยน่ะเขาเริ่มโชคเลย
อืม ออกแล้วกลมเลย ไวแล้วเนาะ
แต่เกี่ยวกับเพื่อนกับซ่านนี่งบนั่นบ่ได้มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ บ่มี บ่มีงบเพิ่มเติม คือเก่า
เสียหมอแพ้บ่มาเกี่ยวซอยวะ
เอาพี่น้องมาติ
เด้อพี่น้องบ่
ถ้าสิพาเรามาเมื่อใดก็พา
อ้าย อ้ายหรือน้องวะ ในนามนี่เป็น
ไอ้พ่อเฒ่าเล่านี่ เป็นอ้ายหรือเป็นน้องนี่แหละข่อย
อืม
ลืมเลย แล้วว่าตอนนั้นน่ะเนาะ
แม่น
จะเพิ่นว่าจังไดน่ะลืมเลย
ในนามหมอหมอแพ้น่ะจะเป็นน้อง
อืม
มันทวีเป็นอ้าย
เป็นน้อง ตีกันอยู่บ่อยู่สองคนนี่ ไม่ตี
โอ้ตีกันก็พระเจ้าออกสองคน
ตีกันได้ว่า ยมกันในฮักแพงกันนะแม่กับบ่อยู่เลย แต่ว่าน้องสองคนน่ะไปนำแม่เบิดเลย สองหรือหนึ่ง
สอง
สองเลยเนาะ มีผู้หญิงกับผู้ชายเนาะ
อืม
ชื่ออย่างแน่คนนั้นนะ
เข่า
เข้า
อืม
ก็ไผ
วันเย็น
หวานเย็น เข้าหวานเย็น เพื่อนว่าสองคนนั้นที่ไปน้ำนี่พ่อเดียวกับชุมเจ้าบ่ คือทั้งเบิดนี่แม่เนี่ยมีลูกสี่คนแต่เอาไปซองไว้เจ้าซอง
เลย
แต่ว่าถ้าเป็นไปหลักๆนี่ถ้าเป็นนั่นนี่บ่กล้าปะเลยเนาะ
แม่นสองคนแบบสิ
อืมสองคนแบบนี้
จักสิอยู่จังใด
ชุมเจ้าอาศัยไผสหามอยู่แถวนี้นะ คนเฮือนใกล้เฮือนเคียงนี่ไผคนหูเจ้าหูจักแน่เพื่อนหลังไหน
แบบมานั่นเจ้าแน่เนาะ
พระเจ้าชุมเจ้าเจ็บไข้ได้สะ
นี่แต่อยู่ในบ้านเรามา ไม่ใช่เราก็มาเลี้ยงงัวเราเราก็มาเลี้ยงนำ
อืม
พี่น้องบ่
เลย
อ๋อ
แต่ว่ามาอยู่
เลย
อ๋อ
บางมื้อเราก็มาดู
มากเมื่อก็มาโด อยู่สองคนงอมแงมหาเงี้ยบ่ได้
เนาะ
เห็นแบบนี้ง่ายๆได้เห็นตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมชุมเจ้ายุ่มกันตะกี้ยังบ่บ่เฒ่ามาเบิ่ง
โอ้ แม่นบัดนี้ผู้เฒ่าก็บ่ค่อยมาได้ ทางมันยากบ่เราจะบ่มา
ทางเพื่อน
อืม
มองกันว่าเข้าไปนี่ รถรถรถใหญ่เข้าไปได้บ่มองครัวเนี่ย
ได้
ได้ ใส่ขัวไหม้หรือว่าลงลุม
บ่ลุม
ขัวลุมน้ำไม่ได้ท่วมบ่ แต่น้ำมากก็ท่วมอยู่ติ
โดย
เพราะว่าสาวเคยไปอยู่บ้านเจ้านะ
ย่างย่างย่างแถวขี้ดินน่ะพี่แลเพียงพี่ เราไปดุอยู่
อืม แต่พอเฒ่านั้นฮู้อยู่ว่าแม่เจ้าไป
เลย
แต่ว่าเราเราบ่ได้มาเราผิดกันกับแม่เจ้าบ่
ห้ามฮู้
บ่ฮู้ ยันว่าบอกบ่ฟังว่าหยังโดยบอกว่าบ่ให้ไปหยังแม่เจ้ายังสิดังไปโดยแล้วยันว่าเรายังให้
แม่น เราบ่มาเลยติ
ยันบ่มาบัดนี้ ยันเว้าแบบภาษาบ้านเฮาเออมึงบอกบ่ฟังน่ะกูสิบ่ไปเบิ่งลูกมึงสินะประมาณนี้เนาะไปโลด
อืมไปรถติ
แต่ก็ทำตามหลักคันถ้าว่าเป็นแบบนั้นดีๆก็บ่เกี่ยวได้กับเด็กน้อยเนาะ
อืม
ผมไม่ยังไปจอบเบิ่งเขา
อืม
อืม
อ๋อ มันมาเองบ่ที่ชุมเจ้าเอามาเลี้ยง
ว่าเอามาจากเอามาใช่
แต่ถ้าเอามาชุมเจ้ารักษาบ่ได้เนี่ยแนวกินชุมเจ้าเนี่ยสิบ่เหลือได้หำเอ้ย
เลย
อืม ทวาย เพราะว่าปูปลาเด้อปิ้งนู่นปิ้งนี่นี่เนาะชุมเจ้าบ่รักษานี่เจ้าบ่ปิดไว้
แม่น
ชุมเจ้า
หมดเลย
ได้มีแต่ไม่ปิ้งนะบาดนี่
สายฟ้า
สายฟ้า
สายฟ้าแลบ
สายไฟแล้วเนาะป้ามันแข้งมันขาละบาดนี่ป้าล็อกมันนะ
ไป ไปรอเบิ่งเสาเฮือนก่อนไป
ปลาเข่งน้อย เราไม่ใหญ่แล้วมันสิออกมาไปป้าจะเบิดฝนตกนี่ อืมก็อะไรทำนั่นหำก็เองบ่นั่นนะ
ให้เป็นคนก่อน่ะ อืม
เจ้าก็เองบ่ โอ้พอก็
โอ้คือทั้งพ่อเรานี่ก็เฮ็ดอันนี้เป็นเนาะ
หนาคัน
ฮะ
หึ
หนาคันคัน
เนี่ยคัน
ใช้หญ้าคัน
สายฟ้ามานี่สายฟ้า
หญ้าคันบ่นี่น่ะ
หนาคันไก่
ว่างัวกินนี่เนี่ย ยืนพี่ก็ชุมเจ้านะ
มันมันเป็นหยังก็
มันคัน
ยืนพี่ด้วยสายฟ้ายืนกลางด้วย
เออ
ขอขอภาพในว่า เออบอกก็ยังเหลืออยู่เนาะฮะ เจ้าพัดก็ไม่ได้ก่อไปเลยนี่คือขาดยังครับ
มันได้
ขาดเล็ก เอทรายแล้วเนาะ ทรายยังเหลือน้อยเดียว อืม ยังมียังเพิ่มเติมยังได้จะซ้ำนี่เนาะครับ คน
อย่างน้อยก่อแล้วก็มุงหลังคาก็ยังนั่นแหละเนาะยังว่ามีหม่องชดหม่องนั่งแน่
แล้วผู้ใหญ่ทางใดก็มันเพิ่นบ่ได้มาแจ้งบ่ว่ามีหยัง
บ่ได้มา มามาลิ้นนำซื่อ
โอ้แต่ว่าบ่ได้มีงบให้เพื่อน พักนี่แหละปะ
แม่น
ยังมีหลังคาใครอยู่เนาะ
แม่น
อะไรนั่งดินนั่งหัว
มีหลังคามีหยังก็ก่อขึ้นนี่ก็นั่งเล่นได้อยู่แล้ว
กินกะกะเเขามาถมเลยครับ
แม่นเฮ้ย
ลืมแล้ว
กินยามแรกได้กินมะเขือแห้ได้นี่ ยามแรกนี่
เอาเอาเฮ้ย
จ้า
เพิ่นต่อมันซ้อนนี่ได้อยู่บ่นี่ ฮะ
ฮะ
ได้อยู่บ่
นี่ได้อยู่
โอ้
ต่อไปเหมือนแบบ มันต่อเอาไปเถอะ
พอเราไปวัด
อืม
เตานี่ไว้สิหันมันสิใหม่ได้หำไว้นี่ มันใหม่ไม่แป้นแล้วจะบ่หาอย่างห้องน่ะสังกะสีน่ะมาห้อง ตัวนี้หันเจ้าบ่ได้ใส่นะบ่มันแตกนะบ่
อืม
เจ้ามาวางไว้กลางเตาเด้อ
อืม
โอ้ยกลางเตาเอาเตาไปวางกลางเนาะลืม
แม่น
นี่เอาว่าเอากระซ้ามาตั้งไว้หันแล้วก็เจ้าเอาเตายกขึ้น
เนี่ยตีนตัวนี้นี่นะตีนนี่เห็น ตีนมันขาดนี่
เดี๋ยวมันสิใหม่ไม่แป้นได้ยันพื้นอย่างตกลงมา เจ้าหนึ่งข้าวเอายังอันไฟพื้นดัวเจ้าทานจ้ะ
มืดไหลยังจะไปหาแมลง
จะไปหาฟืนมา
อืม
จะทานน่ะบริมีบ่ เออว่าด้านหนึ่งของน้ำเบิ่งได้หำเว้ย
เออ
ตกลงมานี่โอ้ยอันตรายด้วยนี่ เนาะ น่ะสามารถกับบุมี่มาฝากมีแต่ปิ้งกับปลาทูและขนม มาเยี่ยมมายาม บุญทวี สายฟ้าแลบ
ยิ้มนะ อืม
ทางสาวก็อยากซอยอยู่หาเมยแต่ว่าขึ้นกับผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเกี่ยวกับเพื่อนกับซานเนาะ
แม่น
กับผู้ใหญ่เป็นผู้ซอยทางเฮากับบ่มีความสามารถ หรือว่าเดี๋ยวก็ เอฟ ซี เพิ่นว่าถามมาได้ว่าเป็นจังได๋เฮือนบุญทวีคือบ่ขึ้นมาเพิ่นว่าเนาะ ทางเฮาก็ตอบได้คำเดียว ขึ้นกับผู้รักผู้ใหญ่เนาะ เพราะว่าเฮานี่หน้าที่เป็นสะพานบุญแต่ว่าเฮาบ่
แม่น
บ่แม่นเงินจากกระเป๋าเฮาผู้ใหญ่เพิ่นเมตตา อยากสุดซอยทั้งใดเข้ามาแต่เฮาจังซอยได้เนาะ โอ้ย ถ้าคือบุญทวีแนะถ้าผู้ใหญ่เพิ่นโจะหรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นหยุดกะ ขึ้นกับเพิ่นอันนี้กะเฮาก็ซอยบ่ได้คือเก่า ถ้าเพิ่นซอยมากกะจังว่ากันเนาะบุญทวีเนาะ
เลย
เหงาอยู่บ่อยู่สองคนนี่หำ
เลย
เหงา คิดฮอดอยู่บ่แม่น
เลย
คิดฮอดมื้อเราไปให้อยู่บ่ บ่เชื่อแล้วใครให้คนนี้
เลย
บ่ใช่ว่า
ให้ว่า
แม่ขึ้นรถอยู่ไส พระเจ้าไปส่งเพิ่นบ่
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป ใส่ผ้าให้ เฮ้ยปากแข็งเว้ยเงยหน้าขึ้นมึงด้วยอัน เป็นยังจังไห้เหรอ หืม กินหอดบ่
ปะปะปะมานี่เมื่อป้าปะ บ่มีมึงอยู่แดดไป <laughs> แหมหมดเลยนี่ ไป
อืมพระสามสาวสิเมื่อป้าก็ได้หามเด้อ
เลย
นั่นแหละเบิ่งกันเด้อช่องไอ้น้องเด้อมาหนามาหน้าสิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่
เลย
เนาะโดยอ่ะสบายดีป้าลุงดู
สวัสดี
เออ
โดยมามาระเบิดข่อยบ้านนี้ อ่ะมาหนามาหน้าสาวสิมาเยี่ยมมายามใหม่
เลย
อ๋อ อยู่สองคนไอ้น้องเนาะ หมักทั่วนี่ก็มาวันหน้าก็ได้ตามได้นี่
สวัสดีค่ะ
อืมกูฉีดยากูกล้าปิดล็อก บายซันโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็ได้แวะมาเยี่ยมมายาม งาม
ชอบหน้าจอมันดับไว้มันใต้เลยหน้าจอมัน
เนื้อน่ะ
โอ้สาวก็สาวไปพุ่น
โอ
อืม้อืมอืมฮะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็ได้เข้ามาเยี่ยมมายามทางบุญทวีกับสายฟ้าเนาะ อยู่สองคนไอ้น้องคือเก่าอีกแล้วพ่อกับแม่ แม่กันไปน้ำพ่อแล้วคือเก่าคือเดิมไปพี่น้องเอ้ย ไปทางนั้นก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง ป้าลุง เอฟ ซี หลายๆเนาะที่เข้ามาติดตามขอขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะ ไปแล้วสบายดี